นายสาธิตวงศ์หนองเตยแกนนำกลุ่มกปปส.ประกาศขอมวลชนจับตาดูการปฏิรูปการเมืองพรุ่งนี้หลังนายสุเทพเทือกสุบรรณนัดพบผู้บัญชาการเหล่าทัพและตำรวจเวลา 20 นาฬิกามั่นใจจะเปลี่ยนแปลงประเทศภายใต้แนวทางสันติวิธีโดยมวลชนจะปักหลักทำกิจกรรมคู่ขนานกับเวทีแยกนางเลิ้ง ที่ประชุมพรรคเพื่อไทยประกาศเลื่อนการพิจารณาผู้สมัครสสระบบปาร์ตี้ลิสต์เบอร์ 1ออกไปอ้างต้องหาผู้เหมาะสมมาเป็นประธานในแต่ละภาคก่อนส่วนปาร์ตี้ลิสต์จะนัดประชุมเพื่อกำหนดตัวบุคคลภายหลัง สองนักเรียนชายวัย 13 ปีขับรถจักรยานยนต์ตัดกลางถนนบายพาสพิษณุโลกอุตรดิตถ์กระทันหันถูกรถยนต์ซิ่งด้วยความเร็วเบรกไม่อยู่พุ่งชนเสียชีวิตทั้งคู่คนขับรถเก๋งยืนรอมอบตัว
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อ SME จากไทยพาณิชย์